เปรี้ยวๆอยู่แถวไหนนะ Hello, what is your name?
My name is Ice.
ม.4 แล้วเคยมีความรักบ้างหรือเปล่าคะ
เคยครับ
เคย แสดงว่าเคยมีรักแรกมาแล้ว
ครับ
แล้วมันยัง continue อยู่ไหมหรือว่ามัน ending ไปแล้ว
มันจบไปแล้วครับ
มันจบไปแล้วทำไมถึงได้จบครับ
จบไปแล้ว
ก็
รักครั้งแรกจะกลายเป็นรักครั้งสุดท้ายของเราหรือเปล่า
เชื่อไหมครับเชื่อไหม
เชื่อฮะ
ทำไมถึงได้เชื่อครับไอซ์
ตอนนี้ก็ยังมีใจอยู่แต่ว่าจบไปแล้ว
อ๋อคือจบแล้วแต่คิดว่าในอนาคตอาจจะกลับมา return ได้ เขาอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าครับไอซ์ ถ้าเขาดูอยู่ผ่านทางรายการของเรา ไอซ์อยากจะฝากอะไรถึงเขา
ก็ขอให้มีความสุขนะ ถ้ามีคนรักใหม่ก็ขอให้มีความสุขไปตลอด จะรออยู่ตรงนี้ตลอดไป
โอเคเอาผมไม่เอาเดี๋ยว
คนไหนคนไหน เสื้อคลุมเทาๆ ปากสีชมพู
ตัวอย่างนี้เนี่ยเคยมีความรักหรือยังคะ
เคยค่ะ
ไม่น่าจะรอด
รักแรกจะกลายเป็นรักสุดท้ายของเราได้เราเชื่อเรื่องนี้ไหม
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าถ้าแบบเราเลิกกับรักคนแรกแล้ว เราก็ต้องแบบมีแบบประเด็นที่เลิกกับเขาแล้ว การที่เราจะ return เนี่ยมันจะมีปมประเด็นนั้นอยู่แบบยังไงก็แบบไม่น่าจะ return กันได้
อ๋อมีข้อคิดมีข้อคิด แก้วที่มันแตกไปแล้วมันร้าวแล้วเนี่ยมันจะกลับเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอปอครับ
น้องโอปอ
โอปอมีความรักหรือยังครับ
เคยมีครับผม
ตอนนี้เลิกกันแล้ว
ครับผม
คิดว่ารักครั้งแรกของเราเนี่ยจะกลายมาเป็นรักครั้งสุดท้ายของเราได้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับก็อาจจะเลิกกับคนใหม่แล้วก็กลับไปคบคนเก่าครับผมก็เหงาก็กลับไปคบคนเก่าครับผม
สรุปแล้วเราเชื่อว่ารักครั้งแรกสามารถจะกลับ return เป็นรักครั้งสุดท้ายของเราได้หรือไม่ ฟันธง
เป็นไปได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ